ดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะอยากจะมาบอกเคล็ดลับในการรดน้ำต้นไม้นะคะ ว่าช่วงเวลาไหนที่ดีกับต้นไม้และต้นไม้ได้รับประโยชน์สูงสุดนะคะ และทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดี จริงๆเราการให้น้ำนี่นะคะ บางคนมองข้ามไปนะคะ ทุกคน รู้ไหมคะว่าการให้น้ำในช่วงเวลาที่เหมาะสมทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตแบบได้ดีจริงๆนะคะ วันนี้นะคะอยากจะมารดน้ำในช่วงของ 9 นาฬิกานะคะ เพราะว่าจริงๆนะช่วงเวลาที่เช้าจะเริ่มตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 10 โมงนะคะทุกคน และช่วงเย็น 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา เป็นช่วงที่ใบเปิดปากหรือปากใบเปิดนะคะ เพราะว่าเขาจะรับแสงที่จะสังเคราะห์แสงนะคะ แล้วเขาก็จะเกิดการคายน้ำ เมื่อเราได้ให้ความชุ่มชื้นกับเขา เขาก็จะมีการแบบดูดซับความชื้นเข้าไปในการแลกเปลี่ยนนะคะ ในการสังเคราะห์แสงนะคะ แบบนี้ค่ะทุกคนเห็นไหมคะ พืชเขาก็จะได้รับประโยชน์สูงสุดทำให้ต้นไม้งามสดชื่นจริงๆค่ะ เห็นไหมคะทุกคน เดี๋ยวเรามาให้น้ำกันนะคะทุกคน อันนี้ยาใช้สายน้ำปกติเนี่ยนะคะทุกคน แต่ว่า อย่างที่ยาบอกอะค่ะ ช่วงเวลาเราไม่มีเวลาหรอกค่ะ ที่เราจะรดทีละต้นทีละอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ เราก็จะใช้สายยางปกติแบบบ้านๆเราเนี่ยค่ะทุกคน ก็คือง่ายๆสไตล์แม่บ้านอย่างเรานะคะ ก็คือเราไม่ได้มีเวลาถึงขนาดแบบเอาทีละต้นทีละโคนนะคะ เราก็ใช้วิธีนี้นะคะทุกคน รดลงไปเพียงแค่ว่าประโยชน์สูงสุดที่ต้นไม้ของเราจะได้รับ และต้นไม้ของเราจะสวย นั่นก็คืออะไรรู้ไหมคะ ช่วงเวลาของการรดนะคะ เพราะว่าต้นไม้จะเอาความชุ่มชื้นในส่วนนี้ค่ะ ไปใช้ประโยชน์ในการสังเคราะห์แสงนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงของ ปากใบนี่นะคะ เขาจะเปิดนะคะ เปิดปากใบเพื่อสังเคราะห์แสง แล้วก็เขาก็จะคายน้ำออกมา เมื่อคายน้ำออกมานี่นะคะ เราก็ต้องให้ความชื้นเข้าไปแทนที่นี่นะคะ พืชก็จะทำให้ไม่เหี่ยว แล้วก็เต่งตึงสดชื่นตลอดเลยนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ ได้ผลดีจริงๆค่ะทุกคน นี่นะคะ ค่ะทุกคนอย่างที่ยาบอกอะค่ะ ก็คือเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ในการดูแลต้นไม้ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ที่เราต้องดูแลต้นไม้ นั่นก็คือการรดน้ำ บางทีเรารดน้ำไปเฉยๆ โดยที่เราไม่ได้บำรุง แต่ถ้าการรดน้ำเฉยๆ แต่รดถูกที่ถูกเวลา ในช่วงเวลาที่เหมาะสมต้นไม้ของเราหรือไม้มงคลของเราก็จะได้ประโยชน์สูงสุดจริงๆค่ะทุกคน และที่สำคัญเราก็จะได้ต้นไม้ที่สวยมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ทุกอย่างทุกเวลาในช่วงเวลาที่เหมาะสมต้นไม้ของเราก็จะดีไปด้วยนะคะ ดังนั้นการเลือกช่วงเวลาในการที่เรารดต้นไม้ ยาขอแนะนำว่ารดช่วงเช้าจะดีที่สุดตั้งแต่ 8 นาฬิกาจนถึง 10 นาฬิกานะคะ เป็นช่วงเวลาที่ปากใบเขาเปิดนะคะ เพื่อสังเคราะห์แสงนะคะ ดังนั้นความชื้นตรงนี้เราสามารถที่จะให้เขาในช่วงเวลานี้จะดีที่สุด ต้นไม้ก็จะไปเข้าสู่กระบวนการของการ สังเคราะห์แสงการสร้างอาหารในต่อไป ต้นไม้ของเราก็จะสวยดีมากๆเลยค่ะทุกคน อย่าลืมนะคะ เวลาในการ รดต้นไม้ มันช่างแบบว่ามีผลจริงๆค่ะทุกคนอย่าลืมไปลองทำกันดูค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ